เมื่อโชคชะตาท้าทายเจ้าแม่จำเป็นปะทะเสียงวิจารณ์ใครจะเชื่อได้ว่าหญิงสั่งฝนตกสำเร็จเหมือนปาฏิหาริย์จริงหรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ ยี่สิบสอง ของละครสุดฮิตยัยปลาไหลกับนายไฮโซที่ชวนให้ทุกคนต้องลุ้นแบบหยุดหายใจในตอนนี้ฟ้ามุ่ยรับบทโดยหญิง อาณดาประกอบกิจกลับมาในมาดเจ้าแม่ปลายเผือกอีกครั้งแต่รอบนี้งานหนักกว่าเดิม เพราะเธอโดนขอร้องและกดดันจากชาวบ้านให้ทำพิธีขอฝนพิธีกรรมที่หลายคนบอกว่าไม่มีอะไรเกินไปกว่าความเชื่อแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจพร้อมสร้างความฮือฮาเมื่อฝนตกลงมาจริงๆท่ามกลางเสียงเชียร์ของสัตยา ป๊อปฐากูลการทิพย์และเพื่อนๆแก๊งเวียงหนองหล่มที่ร่วมเป็นกำลังใจไม่ห่าง แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจจะยังสงสัยการทำพิธีหรือพลังใจของเจ้าแม่มีผลจริงหรือเป็นแค่เรื่องของฟ้าฝนตามธรรมชาติคุณคิดเห็นยังไงลองบอกกันบ้าง ทีมนักแสดงและผู้กำกับร่วมแรงร่วมใจยกกองกันไปถ่ายทำกลางทุ่งนาที่บ้านครูธานีจังหวัดปทุมธานีแดดจัดแค่ไหนไม่มีใครถอยทุกคนแสดงเต็มที่ตั้งแต่เซตโต๊ะพิธีทอดกลางนาเรียงเครื่องเซ่นไหว้ไปจนถึงซีนเด็ดที่ต้องรอฝนถล่มเพื่อถ่ายทอดความสมจริงแบบเปียกชุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้าเรียกได้ว่าทุกคนเต็มไปด้วยวิญญาณนักแสดงทั้งยังได้สองหนุ่มทอมธีรพลกับดาดานูมาสร้างสีสันอาสาแปลงร่างแต่งหน้าเป็นแมวเดินแห่ขอฝนให้สนุกสนานสุขสันต์ไม่หยุดแม้จะโดนน้ำสาดไม่เว้นว่างทีมงานยังบอกให้ปล่อยน้ำเข้าซีนเยอะๆเพื่อคลายระ ออนและเพิ่มความสมจริงอีกต่างหาก ที่สำคัญฉากขอฝนนี่แหละที่ทำให้ชาวบ้านเวียงหนองหล่มดีใจกันสุดๆทุกคนขอบคุณฟ้ามุ่ยเจ้าแม่จำเป็นที่กลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านไปในพริบตาและนี่แหละจุดที่แฟนละครหลายคนแอบเถียงกันว่าพิธีกรรมไทยกับความเชื่อเรื่องเจ้าแม่ปลายมันเป็นเรื่องจริงแค่ไหนจริงหรือแค่บังเอิญ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับซีนขอฝนสุดปาฏิหาริย์นี้ศรัทธาเหตุผลหรือศิลปะการแสดงอย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้เพราะนี่คือส่วนที่ไม่มีใครอยากพลาด เตรียมชมฉากขอฝนที่ทุกคนรอคอยในยัยปลาไหลกับนายไฮโซออกอากาศวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางช่อง สามHD กด สามสิบสาม หรือรอดูย้อนหลังได้ตามช่องทางปกติ และสำหรับแฟนๆที่อยากย้อนดูความสนุกเพิ่มเติมสามารถติดตามตอนที่ สิบสี่ และตอนที่ สิบเอ็ด ที่มีโมเมนต์ดราม่าฮาของตัวละครในเรื่องพร้อมเรื่องย่อและข่าวบันเทิงได้เช่นเคย ถึงเวลาที่คุณจะเลือกแล้วคุณเชื่อในเจ้าแม่จำเป็นหรือว่าแค่พลังแห่งการแสดงและทีมเวิร์กมีมุมมองต่างๆหรือแอบมีประสบการณ์แปลกๆเรื่องขอฝนไหมเล่าให้เราฟังหน่อยในคอมเมนต์